ยินดีต้อนรับทุกท่านครับกลับเข้ามาช่องของโจอี้นะครับวันนี้ครับเป็นเช่นเคยครับก็มีแม่กุญแจตัวใหม่มาตัวนี้นั้นเว็บนอกให้คะแนนสี่ดาวสี่ดาวเลยนะถือว่าค่อนข้างสูงนะและความยากของมันเนี่ยเป็นเพียงแค่ห้าดาวเท่านั้น นี่ชื่อ Brokenheart นะครับก่อนที่เราจะมาแก้ปริศนากันนะครับขอชั่งน้ำหนักก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีน้ำหนัก สามจุดสองหนึ่ง ออนซ์นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกผมขอจับเวลาก่อนเหมือนเดิมนะครับหวังว่าจะเร็วกว่าครั้งก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม ไป กุญแจตัวนี้ค่อนข้างหลวมนะค่อนข้างหลวม เขย่าก็ได้ยินเสียงความแน่นเนี่ยไม่เหมือนตัวก่อน เดี๋ยวเช็คก่อนนะมีผิดปกติหรือเปล่า มีรหัสแปดสี่ เราเล่น puzzle แนวนี้เนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องใจเย็นๆนะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมลองก่อนนะเฮ้ยหมุนได้เลยเหรอ ง่ายไปเปล่า อ๋อยังยังยัง อันนี้หมุนได้นะครับเพื่อนๆแต่ผมคิดว่าตัวนี้ผมให้ไม่เกินห้านาทีน่าจะได้แหละหมุนทางซ้ายแล้วกัน หมุนทางซ้ายเฮ้ย มันฝืนหมุนได้นะเนี่ย แต่คือฝืนหมุนได้แล้วไง กุญแจก็เหมือนปกติมีให้สองอัน ก็คงให้สำรองครับเพื่อนๆผมไม่ได้คิดว่ามันเอามาหลอกแล้วแหละ เดี๋ยวนะผมคิดว่าไม่น่ายากคิดว่าไม่น่ายาก หมุนขวาได้ หมุนขวาดึงออกมา ไม่มี ไม่ได้ ในเมื่อกุญแจไปอย่างเงี้ยหรือว่าจริงๆมันจะเกี่ยวอะอย่างเงี้ยแล้วกดลงหมุน เฮ้ย ไม่มีอะไรผมคิดผมคิดเยอะเอง ตอนนี้ใช้เวลาไปสามนาทีแล้ว ผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะมีไว้ให้เกี่ยวนะเกี่ยว เกี่ยวตรงล็อกด้านล่างเนี้ย ปึ๊บหมุน ยังไม่ขยับนะเพื่อนๆยังไม่ขยับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อยู่ๆหมุนออกเฉยเลย นี่ผมยังไม่รู้เดี๋ยวนะผมขอสต็อปกันปึ๊บผมใช้เวลาประมาณสี่นาทีนะครับเพื่อนๆผมรู้แล้ว เนี่ย แค่เราปกติเนี่ยตอนแรกที่ผมดันเข้าไปเนี่ยดันสุดไงแล้วมันหมุนมันไม่ไป มันติดล็อกเห็นไหมที่ผมตั้งข้อสังเกตตอนแรกเนี่ยแต่พอผมมาตรงล็อกเนี้ยแล้วก็หมุน หมุนจนสุดเลยนะ เนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยเพื่อนๆผมให้ดูอีกรอบหนึ่งประมาณนี้ นะดูตรงล็อกนี้นะ ผมจะหมุนสุดนะ เนี่ย เรียบร้อยเปิดออกเนี่ยผมหมุนกลับแต่ล็อกต้องเหลือไว้ล็อกนึงนะครับตรงนี้ แล้วก็หมุนกลับ เรียบร้อย วันนี้ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีมากนะครับใช้เวลาไม่เกิน สี่นาทีโอ้โหผมนี่สุดยอดจริงๆเลยอ่ะนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าให้ดีนะครับกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ